Swear I fall asleep singing songs in my head just to drive away the demons, to push aside any negative feeling.
โอเคครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมโอ้เปิดตัวยิ่งใหญ่มาก วันนี้เรา ไม่บอกว่าเป็นใครนะครับ วันนี้เรามีโอกาสได้พบกับ เขาเรียกนะ ขาซิ่งประจำสันเขื่อนบางปะอินนะครับ ถ้าเอ่ยชื่ออย่างนี้มาแล้วทุกคนต้องรู้จักนะครับ เรามาเจอกันกับ เพื่อนป้อมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เดินทางมาไกลนะครับวันนี้
ถ้า Facebook เขาจะชื่อว่าปั๊บโอนะครับ ปั๊บโอนะแต่ว่าชื่อสมัยเรียกขานตั้งแต่ อยู่โรงเรียนด้วยกันก็ชื่อว่า ชื่อป้อมนะครับป้อมป้อม แต่ว่าเป็น
ตัวเล็ก
ตัวป้อมๆเล็กๆก็เลยชื่อป้อมแต่ว่าใน เวลาไปอยู่ที่แถวอยุธยาใช่ไหมเขารู้จักในนามของ
ๆชื่อปั๊บครับ
ชื่อปั๊บนะครับชื่อปั๊บไปถามมาชื่อป้อมนะไม่มีใครรู้จักเขานะครับ <laughs> วันนี้มาในชุดของทีมวู่วามนะครับ นี่วู่วามรันนิ่งครับผมก็มีโอกาสได้เสื้อตัวนี้มา1ตัวนะครับ
Okay.
เห็นเพื่อนใส่แล้ว มันต้องวู่วามสิ
รองเท้ากระแรงนะ
แน่นอนเลยทีเดียวเชียวอ่ะวันนี้เราจะจัดสักเพจไหนดีครับ
พอเบาๆครับจ็อกจ็อกครับ
ให้มันเบาๆจริงๆนะ
โซนสองครับโซนสอง เดี๋ยวรอ
รอแฟนก่อนไหม รอแฟนก่อนเดี๋ยวเราทำคอนเทนต์รอก่อนไม่มีอะไร มีช่วงวอร์ม
ยืด
วันนี้เป็น
สบายครับ
มีเทคนิคการวอร์มไหมครับ ช่วงนี้
โอ้ช่วงนี้ครับ โซนสองไม่อะไรมากครับ
ไม่ต้องวอร์มใช่ไหม
ดิว35พอ
แต่ก่อนนี่คือ มันเป็นเรื่องไกลตัวเนาะพวกดิวพวกอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าพอมาจับจริงๆเข้าแล้วมันเป็นเรื่องที่
ครับ ใกล้ตัวครับ
ใกล้ตัวและจำเป็นต้องใช้
ใช้ครับ
นะครับ
ก่อนวิ่งทุกครั้งเราต้องดิว
ครับ
ทำให้เป็นนิสัยครับ แต่ก่อนมองข้าม
ก่อนจะมานี่ก็ใส่เลย
ครับ
นักวิ่งสันเขื่อนบางปะอินครับ ให้หยุดกี่วันครับถึงวันไหนครับเนี่ย
เดี๋ยว จุดถึง11ครับผม
11โอ เควันนี้ก็ตะเวนไปทั่ว ภาคอีสานแล้วมั้งเนี่ย
ยังครับยัง
ยังเนาะ โอเคเสียดาย
ไป 2-3จังหวัดนี้นะครับ
ช่วงนี้ไม่มีงานวิ่งเนาะเพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดด้วยแหละถ้ามีงานวิ่งนี่ถ้าได้ลงมาเนี่ยถือว่าต้องมากวาดรางวัล ถือว่า
ยังไม่ถึงขนาดนั้นครับ
เราเล่นช่วงไหนนะครับอายุเท่าไหร่นะ
ถ้าฟันรันก็16 ถึง 39
16 ถึง 39โอ้มันช่วงมันกว้างอยู่เลยเนาะ
ครับ
16 ถึง 39
ถ้า 10K ก็30 ถึง 39 สองระยะนี้ครับ
โอ้ถือว่า การที่จะได้ถ้วยมาในระยะ2ระยะนี้มันเป็นช่วงที่กว้างมากแล้ว คนเยอะเนาะ
ครับ
คนเยอะช่วงอายุมันกว้างด้วยมัน ถ้าไม่ฝีมือจริงๆทำไม่ได้นะครับนี่ขี้โม้ไปก่อนเลย
ยุทธยา แถวแถวโซนยุทธยาแถว
เออโอ้ยมันแถวนั้นมันก็ต้องมีขาแรงกันเยอะอยู่นี่วิทยา
แรงแรงแรง
คราวนี้ก็เลยชวนมาที่นี่ครับ มาถึงขอนแก่นแล้วต้องมาสนามกีฬากลางมข.นะครับ ก็ เป็นที่ที่เปิดให้ใช้บริการได้ตลอดถ้าค่ำๆก็จะมีไฟให้เปิดมันจะเป็นวิวที่สวยงามนะครับ
แรกนัดว่าจะมาเจอขาแรงน้องลุงน้องลุง
อ๋อครับครับอันนี้ก็
สะเดาไอสะเดาเรนนิ่ง
สะเดารันนิ่งครับครับเป็นเจ้าของเขาเรียกว่าอะไร คอร์ดวิ่งเนาะคอร์ดวิ่งในตำนาน ที่หลายๆคนเอาไปใช้แล้วเกิด ประสบความสำเร็จ
ครับผม
นะครับ ดีๆวันนี้
น้องเขาติด ที่บ้าน
ติดภารกิจทางบ้านนะครับต้องช่วยพ่อแม่เนาะ
ครับ
โอเควันนี้มาก็ไม่เป็นไรครับชิวๆครับวันนี้สบายๆคิดว่าสบายๆนะครับ
เจอเพื่อนเก่าดีกว่าเพื่อนขาแรง
เออ ขาไม่แรงแล้วตอนนี้นะ สายแฟชั่น <laughs> ดูรองเท้าเขาครับ ดูรองเท้าเขาซะก่อน
ตอนนี้ยัง ยังยังไม่ ยังรอราคาอัลฟาลงครับ <laughs> อยากได้อัล้ฟา
โอ แล้วดูรองเท้าผมก่อน
นี่
นี่ <laughs>
พูดถึงคิดถึงสมัยเรียนมัธยมนะครับ ระยะ ระยะสั้นระยะกลางนะ400 800 1,500
เนี่ย โอ้
สมัยวิ่งลู่เนอะ
มันยากนะที่จะหาคนมาเล่นตอนนั้นนะ ยากมาก
สมัยนั้นสนาม
สนามดิน
ลู่ดินด้วย
ลู่ดิน
รองเท้าตะปู
เออ
ทุกวันนี้วิวัฒนา มันไปไกลแหละ
เออมันสนามยางหมดแล้วเนาะ
ครับ
สนามยางหรือไม่ก็เป็นสนามเป็นแบบ เป็นพื้นอย่างดีอะครับแต่ก่อนฝนตกมาทีนี่วิ่งน้ำแฉะอะไรเงี้ย ครับ ดีดีดี
ครับเรานานแล้วเนี่ย
อ่า
เป็นกี่โมง
ค่ำๆอันนี้ก็ทีมมขนะ
โอ้
ทีมของนักกีฬา
วันพุธเนาะ
สาธิต
วันพุธมันต้องจ็อก
ขอต้อนรับเข้าสู่สนามกีฬากลางมขครับ เป็นไงครับ บรรยากาศเหมือนบางปะอินไหม
อืม สวยครับ
เดี๋ยวหาที่นั่งร่มๆให้สาวๆก่อน ฝั่งไหนดีฝั่งนู้นไหม
อันนั้นครับ
ไปเราเดินรอบไปก่อน พา ชมสนามครับ เพื่อนเป็นนักวิ่งก็ต้องพามาชมที่วิ่ง เพื่อน
เห็นดูแต่ในคลิป สนามมข
เอ้ยนี่แหละของจริงจริง
ได้โอกาสมา
แต่มันก็จะมีส่วนที่มันเป็นอันนั้นอยู่
ครั้งแรก
ที่มันชำรุดอยู่
ลูกไว้
สัมผัสสนามครั้งแรกครับ ในรอบ 3 เดือน
อืม โอ้โหเนี่ยอะไรเนี่ย ใส่รองเท้าตะปู
แน่นอน ทุกวันนี้ก็เจ้ามีแต่ ASICS Mizuno Adidas Nike ไม่ได้มีแบบ FBT อย่างเรานะครับ
เออทำไมเรา FBT ก็รู้แล้วครับ
สมัยก่อน FBT นะครับ รองเท้าตะปูหายาก เบอร์ 43 นี่ต้องมาซื้ออยู่อุดร
<chuckles>
ตอนนั้นเนี่ย แล้วตอนนั้นไปอยู่อยุธยาแล้วพักไป กี่ปี
โอ้
ตั้งแต่ทำงาน
ประมาณ10 กว่าปีครับ
10 กว่าปีเลย
เพิ่งได้กลับมาวิ่งได้ปีกว่า
มีแรงบันดาลใจอะไรในการมาวิ่ง
โอ้โฮ คิดถึงสมัยเรียนคิดถึงว่าก่อนหน้านี้เรา
เออ
ทำไมเรา ไม่ ทำไมร่างกายเราแข็งแรงก่อนหน้านี้เราไม่ดื่ม
เออ อา
เออเป็นเพราะอะไรตอนนั้นเนี่ยเราเป็นนักวิ่งเออเราเคยวิ่ง ซ้อมวิ่ง คิดแต่ถึงเรื่องวิ่งสมัยนั้น <chuckles>
เออ
เออเลิกเรียนมาก็วิ่ง
มันก็ปัจจัยหลายอย่างเนาะ
สมัยนั้น
ที่ทำงาน
ปกติเราติดเกมเนาะ
<laughs>
สมัยนั้นติดเกม
อาจจะเป็นค่ำๆครับวันนี้ขาแรงก็จะมาค่ำๆกัน
ครับ
วันนี้มันแดดมันแรงครับเขาไม่ค่อยมากัน
อา
ผิวแห้งผิวเสีย
เด็กๆซ้อมกัน
ช่วงนี้ดีนะครับ
อืม
เขาซ้อมกันหนักหน่วง ลากยุงลากยางลาก
อืม
ไอ้ก้อนปอนแล้วก็วิ่งอย่างนี้นะ
ครับ อืม
ธรรมดาดูจากสเต็ปวิ่งแล้วเนี่ย
ครับ
โอ้ย
โซน2
โซน2นี่เสียเท่าไหร่ครับ
อ๋อไม่รู้
ระยะปล่อยตัว100 เมตรครับของสนามกีฬามข.นี้เขาจะมีกฎอยู่ว่า ถ้าเกิด วิ่งแบบครอบครัวหรือวิ่งแบบ
อ๋อ
ไม่ซ้อมเขาจะให้วิ่งเลนขวา
อ๋อ
ครับ
รู5รู6
ใช่ก็จะมีกรวยตั้งไว้บางทีน้องๆเขาซ้อมกันอยู่อะไรเงี้ย จะได้ไม่ไปขัดขวางเขา เนี่ย อันนี้เราจะไปเลยไหมครับหรือว่ายืดเหยียดก่อนครับ เดินรอบหนึ่งก่อนฮะ
ยืดเหยียดมา <chuckles>
<laughs>
ไม่อยากจะดิวเลย โอ้ก้าวขา
เอาเลยครับ ทำให้เด็กมาดูครับ
รู้สึก
เราคงจะพักผ่อนกันตรงนี้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวให้สาวๆเขา มีที่พักกันตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดู โค้ชป้อมเขา ดิวให้ดูนะครับ3 สเต็ปเขาเรียกว่านะ3ท่า
ขาแรงขาแรง ขาแรง
เจอยัง
ขาแรงขาแรง
วันนี้โค้ชป้อมบอกว่าจะเอาโซน2นะครับ มาดูว่าโซน2จะขนาดไหน
เอา
อันนี้2ไหม
สบาย
ถ้าเท่านี้ได้อยู่ ถ้าเร็วกว่านี้ไม่ไหวแล้ว
ได้
เอ้าฉุดแล้ว
ขึ้นเลยเลย
140
ได้ดีเหรอ
ดีดิ
วิ่งให้
นี่ไงทีมฟาร่า เนี่ยไปงานวิ่งก็มีแต่ ถือกล้องอะไรไปด้วย ไม่ได้วิ่งเอาอะไรมาก เน้นเก็บภาพ ตอนนี้โซน2ของ โค้ชป้อมนะครับ ของผมนี่ปาไปเพจ5แล้ว หลังไปก็ เสียงวิดีโอก็จะหายไป
ไปหาเรื่อย เห็นลงแต่หาครับ
<laughs>
ไม่ใช่
ครับแบบชิวๆไม่เน้นเวลา เน้นจบ อีกไปถึง100 เมตรก็จะครบ400 เมตรนะครับ ทำเอา เพจ5ครับซึ่งไม่เคยวิ่งมาก่อน มันเป็น ผลแรกของผมจริง
เฮ้ยตู้วิ่งได้อยู่แล้วครับ สำหรับตู้
เดี๋ยวไปฝากกล้องก่อนนะครับ หนักกล้องเหลือเกิน หนักครับหนักณสนามกีฬา50 ปีมข.บรรยากาศยามค่ำคืนครับ ตอนนี้เราก็พาโค้ชป้อมวู่วาม มาดูสาวๆโอ้ไม่ใช่ครับ อันนี้กำลัง warm down ครับ warm down อยู่ วิ่งเข้าไปเมื่อกี้
ยืดเสร็จแล้วยืดเสร็จแล้ว
วันนี้เราทำไปเท่าไหร่นะครับ เรา
จ็อกจ็อก <laughs> จ็อก5 โล
ก็5 โลครับ
pace 4.4 <laughs>
4.4 นะครับ ผมนี่หมดตั้งแต่ ประมาณกิโลเมตรที่3กว่าๆนะครับ ก็ปล่อยให้เขาวิ่งไปคนเดียวนะครับ ที่เหลือก็จ็อกตามนะครับ ก็ถือว่าเป็นเพจที่ไม่เคยคาดฝันมาก่อนว่าจะได้วิ่งนะครับ เพจ 5.4 นะครับ นอกจากการออกตัวใน ฮาล์ฟมาราธอนแล้วก็มีวันนี้แหละครับ โอเคเป็นครับ สนามกีฬามข.
โอเคนะครับ นุ่มดีครับ
นุ่มดีนะครับ ก็
บรรยากาศดี
ถือว่าน่าจะมากกว่า10 ปีเนาะที่ได้มา แต่กลับมาบ้านบ่อยอยู่ แล้วก็ว่างๆก็ ถ้าขี่รถผ่านมาก็แวะมาวิ่งก่อนนะครับ ก่อนกลับบ้านนะ ดีนะ
โอกาสหน้าน่าจะมาครับ อยากมาลงคอร์ด
มาลงคอร์ดแล้วก็กลับบ้าน
ครับ
เอากลับอยุธยานะ มาลงคอร์ดอยู่ขอนแก่นแล้ววิ่งกลับอยุธยา อะไรจะขนาดนั้น นี่ก็เป็นทีมงานของ สะเดารันนิ่งใช่ไหม เขามองเสื้อวู่วามเขาก็ตกใจแล้วตอนนี้ นะครับ
ดูครับ
สนามกีฬาเขียวมากเขียวมาก
เจ้าถิ่นครับ วิ่งจะครบ10 โลแล้ว <laughs> ครบแล้ว
ขออนุญาต จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ผมบอกว่าคนนี้หน่อยคนนี้หน่อย โอเคได้นะ ถือว่าก็เป็นสีสันของ
สนะ
สนามกีฬามข.เรานะครับ โอเค นี่ก็เดินทางกลับแล้วนะครับ ซ้อมกันมาอย่างหนักหน่วงนะครับ
5 โลก็หอบแล้ว
1 ปีเราวิ่งแค่ครั้งเดียวพออย่าไปวิ่งเยอะนะครับเดี๋ยวจะเหนื่อย กลับบ้านไปนอนสบายๆนะครับ
ก่อนกลับอยุธยาครับ
เดี๋ยวพาทัวร์ตลาด ต้นตาลนะครับ signature ของขอนแก่น โอเคไว้เจอกัน